เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ โอ้โห บิดสองรอบนะครับขึ้นไปยืนบนหน้าขาของน้องผู้หญิง และอีกสองรอบ
โอ้โหสมบูรณ์มากครับตัวการนะครับ บิดทวิส2รอบนะครับ
ถ้าเล่นได้อย่างนี้ก็ ลอยลำแล้วครับนะครับ
ครับก็ถือว่าเล่นได้สมบูรณ์แบบนะครับ ครับในวันนี้นะครับทีมจากสโมสรมหาวิทยาลัย Rangsit นะครับเมื่อวานทำคะแนนไว้230คะแนนนะครับซึ่งห่างจากที่2ถึง40คะแนนนะครับวันนี้เท่าที่ดูนะครับเล่นได้ค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเมื่อวานนี้นะครับก็เรามารอดูคะแนนในวันนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับผม
นะครับจากสโมสรมหาวิทยาลัย Rangsit ต่อไปเป็นจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะนี่ กับทีมเจแปน ตอนนี้เขารอความพร้อมอยู่นะครับ โอเคครับถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะครับ เราขอเชิญทุกท่านนะฮะไปพบกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นทีมสุดท้ายนะครับผม
ใช่แล้ว แล้วก็บอกนิดนึงญี่ปุ่น Japan เนี่ยนะ เป็นแชมป์โลกปี 2009 นะพี่เอก
และคะแนนก็นำอยู่ด้วยตอนนี้นะฮะ
ใช่อ๋อคะแนนนำด้วยมาแล้วครับ
มาแล้วครับทีมเจแปน
สำหรับทีมจากญี่ปุ่นนะครับก็เคยได้ ครองแชมป์โลกนะครับ
จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ในการจัดการแข่งขัน
เป็นทีมสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เห็นลีลาของพวกเขาในวันนี้นะฮะ
World Championship ครั้งที่ 5 นะครับ
อยากให้จับตาดูทีมนี้ให้ดีๆนะครับ
ครับและในปีนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการจัดการแข่งขัน World Championship ครั้งที่ 6 นะครับซึ่งทีมญี่ปุ่นทีมนี้ก็จะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วพบกันกับทีมเจแปน
สำหรับทีมญี่ปุ่นนะครับเมื่อวานทำคะแนนไปได้ถึง249คะแนนนะครับซึ่งถือว่าสูงสุดในทุกการแข่งขันนะครับ
เปิดเป็นท่าโยนะครับ3กลุ่ม
เปลี่ยนแถวด้วยโซนลังกานะครับ
สปีดในการเล่นของนักกีฬาญี่ปุ่นนี่จะถือว่าเล่นได้รวดเร็วนะครับแล้วก็แข็งแรงดุดันมากๆ
และค่อนข้างให้รายละเอียดท่าที่สมบูรณ์แบบนะครับ
หักหลังรีไวขึ้นสู่ท่าสตันนะครับแล้วก็
โอ้โห
เตะแยกขานะครับปิดทวิตลง โอ้โห บิดตัวสองรอบนะครับแล้วขึ้นไปยืน ท่านี้นี่ทีเด็ดจริงๆ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็เข้าสู่ในช่วงเชียร์แอนด์แชร์นะครับเรามาชมกันนะครับ โอ้โห
ท่านี้โอ้โห ยากมากนะครับ เป็นการโยนแยกขานะครับ แล้วก็โยนจากด้านข้างนะครับ
ครับสำหรับท่านี้ สวยงามมากครับและมีการเปลี่ยนกลุ่มด้วยการต่อตัวนะครับ
เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการเชื่อมต่อนะครับ หรือว่า synchronize ท่าได้ดีมากๆเลย
ครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเรามาชมกันว่าจะเก็บคะแนนไปได้ทั้งหมดหรือเปล่า โอ้โห เล่นได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบทีเดียว
นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งมากๆครับสำหรับทีมญี่ปุ่น
บอกแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆนะ นี่นะครับเก่งมากเลยนะครับทุกทีมเลยนะครับผ่านพ้นไปแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับคุณต้นครับผมกับ
ครับ
ญี่ปุ่น
ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่นักกีฬาทีมญี่ปุ่นนะครับมีจุดเด่นที่ว่าถ้าเลือกใช้ท่าอะไรแล้ว โอกาสในการพลาดนี่แทบไม่มีเลย
น้อยมาก
แล้วก็ดูเขาเนี่ยโหเป๊ะและนิ่งมากๆเลยในการทำท่า
สังเกตนะครับสังเกตในช่วงการอย่างกระดานทำลังกานะครับที่ตีลังกาคู่กันเนี่ยสองคนก็จะทำท่าเหมือนกันและพร้อมกัน
พร้อมกันด้วย
นะครับนี่คือข้อดีของทีมญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
ซึ่งทีนี้เราก็จะไปเจอกันในการแข่งขัน Cheerleading World Championship นะครับครั้งที่ 6 ในเดือนพฤศจิกายนที่ฮ่องกงนี้นะฮะ
ด้วยนะฮะโอ้โหผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่ม
เอาละค่ะทีมต่อไปเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ ทีมจากสโมสรเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการค่ะเขามาในชื่อทีมว่า
STC Samtech
STC สยามเทคค่ะ
สำหรับทีม SCC Samtech นะครับเมื่อวานทำคะแนนไปที่ถึง199 คะแนนด้วยกัน เป็นทีมในรุ่นอายุ
12-18 ปีนะ
12-18 ปีนะครับ
สำหรับในรุ่นนี้ครับเราจะอนุญาตให้น้องๆนักกีฬาต่อตัวได้ไม่เกิน2ชั้นนะครับในความสูง
ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นที่เราแข่งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เรียกเสียงเฮได้จากกองเชียร์นะครับ ภาพเมื่อสักครู่นี้ จับ scorpion นะครับ
โอ้ท่าแมงป่องนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยท่าอาราเบสนะครับ
เรามาดูในช่วง cheer and chant นะครับว่าเขาจะทำได้ดีหรือไม่นะครับ
โอ้โหนะครับที่ผ่านมายังถือว่าเยี่ยมนะครับยังนิ่งอยู่
เล่นได้สมบูรณ์จริงครับสำหรับวันนี้ในทีมแซมเทคนะครับ
น้องๆพอเล่นได้อย่างนี้ก็มั่นใจนะครับดูจากสีหน้านะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ
เล่นได้สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ
มั่นใจแล้วครับ
ครับอันดับที่ 1 ไม่พลาดแน่นอนครับ
ดูหน้าของน้องๆที่มั่นใจแล้วครับ
สโมสรเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ
แม่ กองเชียร์นี่เยอะจริงๆ
อีกหนึ่งทีมนะครับ ยังเหลืออีก2ทีมครับน้องพึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้ไปฟังพี่โจพี่ต้นนิดนึงครับ
ครับสำหรับทีม STT Semtech นะครับก็เป็นทีมที่แข่งขันในรุ่นอายุ 12-18 ปีนะครับซึ่งกติกาการแข่งขันก็จะแตกต่างจากรุ่นที่เราแข่งผ่านมานะครับ
ครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ใช้เทคนิคการเรียกคะแนนจากกรรมการเนี่ยด้วยการขึ้นนะครับและการลงที่ใช้ท่าที่ยากนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อที่ลื่นไหลนะครับผม
ครับและในการแข่งขันรุ่น 12-18 ปีนี้จะต่อตัวแค่ 2 ชั้นนะครับสังเกตได้ว่าไม่เหมือนกับรุ่นที่ผ่านมา
แล้วก็อนุญาตไม่ให้มีการทำลังกาในการรวมตัวนะครับผม
กติกาในแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไป
เอาล่ะ
นะครับ
ไปดูรุ่นเล็กลงไปอีกนะคะ เป็นรุ่น 7-12 ปี
ครับ
นะน้องๆมาจากสโมสรสมุทรสาครยิมนะคะ
จาก
มาในชื่อทีมว่า SK Gym ค่ะ
พร้อมแล้วพบกันเลยแล้วกันนะครับกับ SK
ครับสำหรับทีม
Gym
SK Gym นะครับเมื่อวานทำคะแนนไปได้ถึง 202.5 คะแนนนะครับเรามาชมกันในวันนี้นะครับว่าจะมีทีเด็ดอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
โอ้โหเท่าที่เห็นนี่ นักยิมนาสติกหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่แตกต่างจากทีมผู้ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ เลือกช่วงเปิดตัวด้วยการทำยิมนาสติกนะครับแล้วก็ทำได้สมบูรณ์แบบมากๆ สำหรับความสูงสำหรับการต่อตัวในรุ่นนี้นะครับเราจะอนุญาตให้น้องทำการต่อตัวได้ไม่เกินระดับอกนะครับ เข้าสู่ช่วงเชียร์นะครับ
ครับท่าแมงป่องครับท่า scorpion นะครับ
สามกลุ่มแล้วก็มีการเคลื่อนกลุ่มนะครับ และก็บิดแผงมาตรงกลางนะครับ
ท่านี้สวยงามมากครับ ซึ่งในช่วง Cheer and Chant ก็เป็นการตอบโต้กันระหว่างนักกีฬากับคนดูนะครับ
ตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่เสียงพลังนี่มหาศาลจริงๆ
นี่นะครับอนาคตของเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ และก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการเล่นนะครับ
น้องๆทีมนี้นี่จัดระเบียบร่างกายได้ดีมากๆนะครับ บิดทวิตขึ้นมานะครับ โอ้โห
โอ้โห เล่นได้สมบูรณ์แบบยอดเยี่ยมมากเลยครับ
มัน ถือว่าประทับใจนะครับทางกรรมการแล้วก็ท่านผู้ชม
จบเลยครับ พี่จะ
เป็นไงบ้างครับเห็นน้องๆเด็กๆยังทำได้นะครับ
พูดตลอดเลย
ก็ นี่ครับคืออนาคตของเยาวชนเชียร์ลีดดิ้งทีมชาติในอนาคตเองนะครับ
เขาแข็งแรงมากกล้ามขาแน่นเป๊ะๆทุกคน
เพราะว่านักกีฬาที่มีทักษะด้าน ยิมนาสติกเนี่
ยิมนาสติก
ค่ะ
ยจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นนะครับกีฬาประเภทนี้
ครับ
กีฬาแบบนี้ที่ฝึกกันตั้งแต่เด็กๆก็ดีเหมือนกันนะพี่นะ
ทำไมครับ
ใช่ไหมเอ้าทำให้แบบร่างกายแข็งแรงกันตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกเรานี่กระดูกกระ
ไม่ทันแล้ว
นี่ยังแค่รุ่นอายุ
เดี่ยวแข็งหมดแล้วพี่
อยู่ในช่วงประถมนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไปครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นอายุอยู่ในช่วงอนุบาลนะครับ
โอ้
โอ้
เชียร์ลีดดิ้งเล่นกันได้ตั้งแต่รุ่นอนุบาลนะ
เล็กกว่านี้อีกอ่ะ
นี่
ฮะ
เล็กไปกว่านั้นอีกนะครับ
มาแล้ว มาแล้ว
เล็กกว่านี้
จาก โรงเรียนอนุบาลเมืองเอกนั่นเองนะครับทีมดอลฟิ
ดอลฟินดอลฟินน้อยน่ารัก
น เด็กอนุบาลอ่ะ
ไม่ไหวแล้วชอบ
สำหรับทีมดอลฟินนะครับจากโรงเรียนอนุบาลเมืองเอกนะครับเมื่อวานทำคะแนนได้ 170 คะแนน ซึ่งอยู่
นี
อันดับที่ 1 ใน่รุ่น
ให้กำลังใจเด็กๆ
อายุ
ในรุ่น
เลย
3-7 ปีนะครับ
PV นะครับ 3-7 ปี
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าวันนี้น้องๆจะทำได้ดีขนาดไหน
ครับซึ่งตอนนี้ผู้ชมอยู่ใน
พร้อมแล้วลูก
กำลังชมรายการ Asian Thailand Cheerleading Invitational
ถ้าพร้อมแล้วพบกับทีมดอลฟินครับผม
ครั้งที่ 3 นะครับ
สำหรับในรุ่นนี้เราก็จะอนุญาตให้น้องๆต่อตัวกันในระดับหน้าขานะครับความสูงนี้ไม่เกินหน้าขา เราก็ต้องมีผู้เล่นที่เป็น spotter คอยดูแลในเรื่องความปลอดภัยด้านหลังตลอดเวลา เข้าสู่ช่วงเชียร์นะครับ ช่วงเชียร์นี้ก็จะประกอบด้วยการทำ arm motion นะครับ ซึ่งเป็นท่าบังคับที่น้องๆจะต้องแสดงให้กรรมการได้ดู
ขนาดรุ่นเล็กยังเรียกใช้ท่า scorpion ท่าแมงป่องนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ
ถือเป็นท่าที่เรียกคะแนนได้
ครับและตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของการเล่นนะครับ
ก็จะมีเป็นการทำท่ายิมนาสติกนะครับซึ่งเป็นท่าบังคับด้วย สะพานโค้งนะครับทั้งทีมเลยโอ้โห ทีมดอลฟินนะครับจากสโมสรโรงเรียนอนุบาลเมืองเอก น่ารักแล้วก็เยี่ยมยอดจริงๆ
Four Flying Win
สบาย
Four Flying Win
นะสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
จากอนุบาลเท่านั้นเองนะครับผมโรงเรียนอนุบาลเมืองเอกนะครับ
ดอฟฟินตัวเท่าเอวเราอะพี่เอกตัวเท่านี้
นิดเดียวเองนี่พี่ต้นครับ
ครับผม
ว่าไงครับผมพี่ต้น
โอ้โหนะครับ อันนี้ต้องขอชมน้องๆ แล้วก็ชมผู้ฝึกสอนเลยนะครับ ตัวเลขขนาดนี้เนี่ยกว่าคิดดูว่ากว่าจะจับมารวมทีมกันได้ กว่าจะจัดระเบียบให้เท่ากันได้ขนาดนี้ได้เนี่ยยากมากๆนะครับ
ฮะ
ใช่
โอ้โหนะครับ ต้องยกมือให้เลยครับสำหรับทีมดอลฟินทีมนี้
ชอบมากเลยน่ารักใช่แล้วพร้อมเพรียงด้วยแข็ง
นะแล้วพร้อมเพรียงกันมากเลยนะฮะ
ครับผม
แรงด้วยอ่ะ
อนุบาลเท่านั้นเองนะครับ
ก็รอลุ้นผลต่อไปนะครับรอลุ้นผลเลย
ใช่แล้ว ตอนนี้คือครบหมดแล้วนะครับผมครบหมดแล้วทุกรุ่นแล้วก็ทุกทีม
ครบหมดแล้วครับครบหมดทุกทีมเลย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราก็จะได้รับทราบผลกันแล้วนะครับว่าการแข่งขันนะครับในปีนี้นะครับเชียร์ลีดดิ้งชิงชนะเลิศประเทศไทยเอเชียประจำปี
ค่ะ ค่ะ
2554 จะมี
ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ
พรุ่งนี้ราคาทองจะไปในทิศทางไหน น้ำมันจะขึ้นหรือลง น้ำทะลักอุตุเตือนชายฝั่งอพยพด่วน ทันเครดิตสหรัฐตลาดหุ้นดิ่งทั่วโลก
MCOT Express ข่าวด่วนจากสำนักข่าวไทย ส่งตรงเข้ามือถือคุณ รีบสมัครวันนี้ ข่าวทั่วไปกดดอกจัน 4799 79911 แล้วโทรออก ข่าวทั่วไปภาคภาษาอังกฤษกดดอกจัน 4799 79922 แล้วโทรออก และข่าวเศรษฐกิจกดดอกจัน 4799 79933 แล้วโทรออก ค่าบริการ 29 บาทต่อเดือนเท่านั้น
นะครับคุณอาศรีหาอภัยเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับและในลำดับต่อไปนะครับ จะเข้าสู่ช่วงพิธีการมอบรางวัลการแข่งขัน Asian Thailand Cheerleading Invitational ครั้งที่ 3 นะครับ
Good afternoon, distinguished ladies and gentlemen. It is going on to be the trophy ceremony.
ครับต้องขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ลงมาสู่บริเวณสนามแข่งขันนะครับเพื่อเตรียมมอบรางวัลในการ มอบรางวัลการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
May we take this opportunity to invite Mr. Chairman and distinguished guests to the competing mat in order to present the trophies.
ที่ได้รับรางวัลต่างๆนะฮะก็ มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับที่เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รอลุ้นกันนะครับว่าปีนี้ นะฮะจะ มีชาติใดนะครับที่ได้รับ
ทีมไหนที่จะเป็น winner ด้วย ค่ะแล้วก็ทีม
ครับและในระหว่างนี้นะครับ
ชนะเลิศ
ไหนที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเราไปแข่งที่ประเทศฮ่องกงใช่ไหมคะแชมเปี้ยนชิพ
ก็ รอท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ ลงมาบริเวณ แท่นพิธีมอบรางวัล
ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะ
นะครับ
ใช่ค่ะ 26ถึง 27 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับคุณผู้ชมครับ
ในงาน Cheerleading World Championship ครั้งที่
We will take about few minutes in
6 ที่ฮ่องกง
ครับ
order to make the protocol possible.
ตอนนี้ท่านประธานนะครับผมท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็คณะผู้บริหารนะครับทุกๆท่านนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านก็ได้เดินลงมานะครับสู่บริเวณ สนามด้านล่างแล้วนะครับเตรียมตัวในการที่จะมอบรางวัลแล้วนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมเข้าสู่การมอบรางวัลทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับคะแนนนะครับของการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงชนะเลิศประเทศไทยเอเชียประจำปี 2554 นะครับก็
และในลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบรางวัล การแข่งขันเอเชียน
ได้มาอยู่ในมือของเราแล้วเราขอประกาศให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน
ใช่แล้วค่ะ
Invitational ครั้งที่ 3
ได้ทราบกันเลยก็แล้วกันนะครับผมน้องพึ่งครับ
ดีกว่าค่ะนะคะ
สำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งอายุนะครับมากกว่า 18 ปี age above 18 นะครับ
ขอเรียนเชิญ ผู้แทนกรมพละ ศึกษาผู้อำนวยการสำนักงาน
ที่ 1
ใช่
พัฒนาการ
ครับชนะเลิศครับเป็นไป
นายนเร
ยัง
ตามความคาดหมายนั่นก็
เหล่าวิทยา
จริงด้วยค่ะทีม
คือ
เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศประเทศไทย
สโมสรมหาวิทยาลัยรังสิตหรือทีม RSU นั่นเอง
ใช่
We would like to
ค่ะที่ 1
แล้วนะครับอันดับ1 เลยคะแนนรวมนะครับผมทั้งหมด 462.50 คะแนน
invite Mr. Narela, the representative or Department of Physical
ใช่แล้ว
ลำดับที่2ครับได้แก่
Education, to present the trophy.
ทีมสโมสรมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะหรือทีมแวน
ครับทีม
รางวัล
ควิสนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับ
ชนะเลิศประเทศไทย
คะแนนรวมของเขาก็คือ 335.55 คะแนน
ได้แก่ ทีม
และต่อมาอันดับที่ 3 ครับจากสโมสรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
RSU จากสโมสรมหาวิทยาลัยรังสิต
The
ครับทีม
ค่ะ
Championship of Thailand is RSU from
SUT เชียร์นั่นเองนะฮะ
มาเป็น
Rangsit
และต่อมา
อันดับ 3
University.
เลยครับ
ทีมสโมสรมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะหรือทีม
ทีม
NUC ค่ะ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมที่เราได้ประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือทีมจากมหาวิทยาลัยรังสิต
และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานสหพันธ์
RSU ได้
อ้าว
กีฬาเชียร์ลีดดิ้งประจำประเทศไทย
รับรางวัล ชนะนะครับสูง
ใช่
ดร.
เป็นอันดับหนึ่งในประเภท
อภิจุไรรัตน์มอบรางวัลถ้วยชนะเลิศ
อายุ
age above 18
นานาชาติ
18 ปี
ตอนนี้ก็ได้รับรางวัลแล้วนะครับถ้วยรางวัลจากท่านประธานของเรา
เรียบร้อย ค่ะค่ะ
And
และเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมาถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรถูกไหมครับต่อไปอันดับที่ 5 ครับ
We would like to invite the President, Thailand Federation of Cheerleading,
ทีมสโมสร
มาจากสโมสร
Dr. Atit Urarat, to present the trophy.
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะหรือทีมท็อปกันนั่นเอง
และลำดับสุดท้ายนะครับใน
รางวัลชนะเลิศนานาชาติได้แก่
Cheerleading above 18 age above 18 นะครับอายุมากกว่า 18 ได้แก่ทีมจากสโมสรมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับกับทีม
ทีม Japan ประเทศญี่ปุ่น
International Champion
RMU นั่นเองครับผม
RMU นั่นเองค่ะ
Japan from Japan.
และแน่นอนครับสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลถ้วย
ในลำดับต่อไปขอเรียน
เชียร์
ชนะเลิศนานาชาตินะครับผม
เชิญ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายสมบัติ
ได้แก่ทีมจาก
เจแปน
ครุพันธ์
เย
ค่ะทีมจากญี่ปุ่นอันดับหนึ่งเลย้นะคะคะแนนของเขา
Overall Highest Score Grand Champion
สูงสุด 495 คะแนน
We would like to invite the Permanent
นำโด่งมาเลยทีเดียว
ตอนนี้กำลังรับรางวัลอยู่นะครับ
Secretary of Ministry of Tourism and Sport, คุณสมบัติ
รับเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุรุพันธ์ to present the overall highest score Grand
ตามมาด้วย อันดับ 2 เลยดี
จากประเทศญี่ปุ่น
Championship Trophy.
กว่าค่ะนะคะทีมจากสิงคโปร์ค่ะ
รางวัล The Overall Highest Score Grand Champion
ทีม Lions นะคะคะแนนตามมาคือ 377 คะแนนค่ะ
ได้แก่ ทีม Japan จากประเทศญี่ปุ่น
และต่อไป เป็นการมอบ
The highest score Grand Champion goes to Japan.
ถ้วย The Overall Highest Score Grand Champion นะครับโดยท่านประธานของเรานั่นเองนะครับได้แก่
Japan.
Japan ประเทศญี่ปุ่นก็คือเหมือนกับว่าคะแนนรวม
ลำดับต่อไปขอเรียน
รวมทั้ง 2
ทั้งหมดเลย
เชิญ
วัน
ทุกๆประเภทเลยเนี่ย
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการ
ก็เลยได้ถ้วยรวมไปเลยใช่ไหมคะโอเค
นะครับผมก็คือได้ถ้วยรวมสูงสุดนะครับ Overall นะฮะ
นายเขมทัศน์พลเดช
และต่อมาเมื่
มอบถ้วยรางวัล Spirit Can Drive
อสักครู่นี้เราพูดถึง
อันดับ
International
ลำดับ 2 แล้วถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะสิงคโปร์อันดับ 2 ลำดับที่
We would like to invite the Vice President of
3 ตามมานะ คะก็
ได้แก่
Marketing
คือ
Chinese Taipei ครับกับทีม Elite ครับผม
Modern TV, คุณเขมรัตน์พลเดช to present the Spirit Can Drive Trophy.
ทุกท่านครับรางวัลต่อไปจะเป็นรางวัล Spirit Can Drive นะ
รางวัล Spirit
ครับ
Can Drive International
International ครับ
ได้แก่
ซึ่งได้แก่
ทีม Lady จากฮ่องกง
โอ
ทีมจากฮ่องกงครับ
้จริงด้วยฮ่องกงค่ะทีม
Spirit Can Drive Trophy goes to
ผม ทีม Ladies นั่นเองนะครับ
Ladies นะคะ
Lady from Hong Kong.
ซึ่ง จะรับถ้วยรางวัลจากคุณเขมทัศน์พลเดชนะครับ
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ค่ะผู้บริหารของ Modern Nine ของเรานั่นเองค่ะ
ประธานสหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งนานาชาติ
นะคะ
มิสเตอร์เซสึโอะ นากามุระ มอบถ้วยรางวัล Spirit Can Drive National
นี่คือภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับทีมจากฮ่องกงนะครับทีม Ladies นะครับได้รับรางวัล
We would like to invite Mr.
Spirit Can Drive ครับ
Nakamura, the President, International Federation of Cheerleading,
รางวัลต่อไปค่ะ เป็นการมอบถ้วยรางวัล Spirit Can Drive นะคะ
to present the Spirit Can Drive
เป็นแบบ National Type นะคะ
National Trophy.
รางวัล Spirit Can Drive National
คน ที่ได้รางทีมที่ได้รางวัล Spirit Can Drive นั่นก็คือทีม
ได้แก่ ทีม BKT Shiny จากสโมสรโรงเรียนบ้านโคกตูม
The Spirit Can Drive National Trophy go to BKT บ้านโคกตูม
ได้แก่ทีม
ใช่ค่ะ ทีมสโมสรโรงเรียนบ้านโคกตูมนะคะหรือทีม BKT Shiny นั่นเอง
และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ซึ่งมอบรางวัลโดย
นะคะ
ผู้แทนผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มิสเตอร์เซซุโอะนาคามุระนั่นเองนะครับ
ค่ะก็เป็นประธานสหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งนานาชาติค่ะ
นายเสรีวังไพจิตรมอบถ้วยรางวัล Amazing Thailand Always Amazes You
We would like to invite a representative of Thailand Authority of Thailand, Kun Seli Wang Paijit. He is also Secretary General of Thailand Federation of Cheerleading, to present the trophy Amazing Thailand Always Amaze You.
ค่ะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะเป็นการมอบถ้วยรางวัล Amazing Thailand Always Amazes You ค่ะ
ถ้วยรางวัล Amazing Thailand
ทีมที่ได้รางวัล
โดยอาจารย์เสรีจะ
Always Amazes You
เป็นคนมอบนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ได้แก่ ทีม Japan จากประเทศญี่ปุ่น
โอ้โหไม่พลาดเลยทีเดียวทีม
เจแปนครับคุณเสรีครับจะเป็น
Amazing Thailand Always
เจแปนจากญี่ปุ่น
คนมอบรางวัลนี้ครับ
Amaze You is Japan from Japan.
ไปแล้ว2 รางวัลนะพี่เอก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
เอาละครับก็นี่คือรางวัลต่างๆนะครับ
ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายสมบัติ
ค่ะ
ผมที่เราได้ทำการมอบแต่จะมีหลายรางวัล
คุรุพันธ์มอบถ้วยรางวัลในรุ่น
ใช่แล้วค่ะ
ติดตามกันต่อไปกันแล้วกันและอย่าลืมนะครับว่าทีมใดนะครับก็
เชียร์ลีดดิ้งรุ่นอายุ 3-7 ปี
จะไปแข่งขันนะฮะ
We would like to invite Permanent Secretary of Ministry of Tourism and
ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ 26 แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
Sport, คุณสมบัติ
27กับ
คุรุพันธ์ to present the cheerleading age
CWC Cheerleading World Championship ต้อง ติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ
3 to 7 Falcon.
นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆตลอด 1 ชั่วโมงที่
โดยจะประกาศจากลำดับที่ 4 ลำดับที่
ครับ
4
ผ่านมา
หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงชนะเลิศประเทศไทยเอเชียประจำปีนี้แล้วแล้วพบกันใหม่ในปีหน้ากันแล้วกันผมเอกชัยวิชรา
ได้แก่ ทีม เดอะสตาร์สโมสรโรงเรียนอนุบาลสันสนี
The third
พรครับ
ค่ะพึ่งอุรารักษ์จันทิมาค่ะ
runner-up is the star from Sansani Kindergarten School.
เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ในลำดับที่ 3 ได้แก่ทีม
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวจากสำนักข่าวไทยนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามความคืบหน้าเหตุกลุ่มเกษตรกรปิดถนนสายเอเชีย บริเวณอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งล่าสุดก็สามารถเปิดใช้เส้นทางได้แล้ว ติดตามกับคุณอาทิตย์พันปิยสิริรายงานสดจากอบต.บ้านหม้อจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ครับคุณลลิตาครับที่นี่คือศาลาประชาคมอบต.บ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่ชาวนาใช้ประชุมการภายหลังปิดถนนสายเอเชียเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลหาทางป้องกันพื้นที่นาของตนเองครับ ชาวนาทั้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีได้รวมตัวกันปิดถนนสายเอเชียบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลพรหมบุรีนานกว่า1ชั่วโมงทำให้เส้นทางเข้ากรุงเทพจากจุดนี้เป็นอัมพาตแต่ในขณะนี้ได้มีการเจรจาเปิดเส้นทางแล้วหลังผู้ว่าราชการจังหวัดรับปากที่จะหาทางป้องกันคันกั้นน้ำในหลายจุดไม่ให้ถูกทำลายจากชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วและพยายามทำลายคันกั้นน้ำซึ่งจะเข้าท่วมไร่นานับแสนไร่ทำให้ข้าวในนาเสียหายชาวบ้านจึงต่อสู้พร้อมกดดันว่าหาก คันกั้นน้ำยังถูกทำลายอีกก็จะกลับมาปิดถนนเรียกร้องอีกครั้ง
ถ้าไม่ได้ผลต่างๆที่พูดตกลงกันไว้ ก็ผู้นำของอำเภอไชโย อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี และก็ผู้นำของอำเภอพรหมบุรี เราก็จะต้องรบกวนปิดถนนอีกครั้งหนึ่ง
ครับแล้วก็ขณะนี้นะครับชาวบ้านได้ตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าได้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องที่มีการตกลงกันไว้หรือไม่
ขอบคุณคุณอาทิตย์นะคะ ไปที่ความเคลื่อนไหวที่ลิเบียนะคะ สภาถ่ายโอนอำนาจในลิเบียยอมรับว่ายังไม่รู้ว่าพันเอกโมอามาร์ กัดดาฟีผู้นำลิเบียซ่อนตัวอยู่ที่ไหนค่ะ โฆษกทหารของสภาถ่ายโอนอำนาจในลิเบียหรือ NTC แถลงว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบว่านายกัดดาฟีหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แต่ก็เชื่อว่าหากมีผู้รู้เบาะแสของนายกัดดาฟีจะต้องแจ้งให้ NTC ทราบทันที เนื่องจากจะได้เงินรางวัลในการนำจับก้อนโตถึง 1,600,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 48 ล้านบาท นายกัดดาฟีหลบหนีมาตลอดนะคะนับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม ที่กองกำลังฝ่ายต่อต้านสามารถบุกเข้ายึดกรุงตริโปลีเอาไว้ได้ ซึ่งฝ่ายต่อต้านคาดว่าอาจมีความเป็นไปได้ว่านายกัดดาฟีจะยังคงกบดานอยู่ในเมืองเซิร์ตซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง หรืออาจจะเป็นเมืองบานีวาลิดที่เป็นที่มั่นอีกแห่งของกัดดาฟีค่ะ ชมข่าวช่วงต่อไปประมาณ 16 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอนานเลยเนี่ย
เกือบ1 ปีอะพี่
ใช่
มีเพื่อน
โอเค
มีเหล้า มีเรื่อง
มีปัญหาพี่มา
เหล้าทำลายมิตรภาพ เลิกเหล้าเข้าพรรษานี้เลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย